สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ JP16 tarot Channel ผู้รับสารจากจักรวาลแปลความหมายโดยการอ่านหน้าไพ่ทาโร่หมอแจนนะคะ เอาละค่ะ คลิปนี้นะ เราจะมา Pick a Deck กันเหมือนเดิม Energy D ที่หนึ่ง D ที่สอง และ D ที่สามนะคะ นึกถึงหน้าเขาคนนั้นนะคะ เรามาดูว่าความรู้สึกของเขาที่อยากให้เรารู้ตอนนี้นะคะ มีอะไรบ้างนะ โอเคนะคะ ถ้าท่านใดที่ยังเลือกพลังงาน Energy หน้าไพ่ไม่ได้ก็นะคะ กด pause หรือกดหยุดหน้าวิดีโอของคุณไว้ก่อนนะคะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ D ที่หนึ่งนะ สวัสดีค่ะ ผู้ที่เลือก D ที่หนึ่งนะคะ ความรู้สึกที่เขาอยากบอกให้เรารู้ตอนนี้นะคะ D ที่หนึ่งนะ เป็นการอ่านพลังงานแบบ general reading นะคะ หรือแบบภาพรวมทั่วๆไป ถ้าอยากได้ความแม่นยำให้ดูดวงส่วนตัวแบบ personal เท่านั้นนะคะ โอเค ขอพลังงานจากจักรวาลครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ เอาละนะ ขอให้แม่นยำดุจดังตาเห็นนะคะ เขาคิดกับคุณแบบไหน ไพ่ห้าเหรียญนะ มันเหมือนมันมีความเย็นชาในความสัมพันธ์น่ะ อืม นะ เขาไม่แน่ใจ เขาไม่มั่นใจในความรู้สึกนะ High Priestess นะ The Fool อืม มันเหมือนว่าเขาก็นิ่ง คุณก็นิ่ง ดูกันไม่ออกในความรู้สึก มันเป็นความสัมพันธ์ที่คุยกันไปเรื่อยๆ แล้วก็มีความรักอยู่ตรงนี้ มีความรู้สึก คุณเป็นคนที่ดูยากนะ อืม อาจจะเป็นคนที่ชอบ ออกนอกบ้านหรือเดินทางท่องเที่ยวอะไรแบบนี้ ทำอะไรที่แปลกใหม่ แล้วก็เป็นคนที่อาจจะรัก เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรอะ สนุกสนานร่าเริงสดใส เวลาคุยกันแล้วทำให้เขาไม่เบื่อ แต่เขาก็ไม่มั่นใจหรือไม่มั่นคงในความรักในความสัมพันธ์นะ เขาอาจจะดูนิ่งๆก็ได้นะคะ ความรู้สึกเหมือนว่า เอ่อ คุณดูยาก บางครั้งก็ดูเหมือนรักเขา บางครั้งก็ดูเหมือนรักอิสระ ยังไม่อยากมีครอบครัว ยังไม่อยากแต่งงานอะไรหรือเปล่า เป็นแบบนั้นไหมนะคะ เขามองไม่ออก อืม นะ เขาคิดกับคุณ <coughs> เขาคิดเกี่ยวกับคุณแบบไหน ว้าว ไพ่ Empress นะ อันนี้มันจะเป็นไพ่ของความรักหมายเลขหนึ่ง เป็นผู้ที่ดีงามสวยงามนะ เป็นผู้ที่อ่อนโยนอ่อนหวานนะคะ อาจจะเป็นคนที่มีอะไรทุกสิ่งทุกอย่างแล้วพร้อมสรรพพร้อมมูล รูปร่างหน้าตากิริยาท่าทางอะไรอย่างเงี้ยของคุณนะ เป็นที่ต้องตาต้องใจ เปรียบเหมือนว่าถ้าเกิดว่าเขารู้สึกกับคุณแบบไหน หรือเขาคิดแบบไหนก็คือคุณ อืม เหมาะที่นะคะ พร้อมที่จะแต่งงานหรืออะไรก็ได้ แต่เขาอาจจะยังไม่มั่นใจนะคะ เขาคิดว่าเขารู้สึกดี รู้สึกเลือกคุณ แต่เขาไม่มั่นใจในความ เอ่อ ดูคุณไม่ออกอะไรแบบนี้นะ เขาคิดแบบไหนนะ เขาคิดกับคุณแบบไหน อืม การรอคอยที่จะมาพบเจอณสถานการณ์ตอนนี้ คุณอาจจะต่างคนต่างไปอยู่ที่อื่น หรือมีการห่างกันไปในสถานการณ์ อยากติดต่อสื่อสาร อยากพูดคุยเรื่องราวความหลังครั้งเก่าในอดีต อืม อยากกลับมา การรอคอยที่อยากจะเดินทางมาหา การรอคอยที่จะโทรกลับมา การรอคอยที่จะมาพูดจาเจอเจอหรืออะไรแบบนี้นะ เขาคิดนะคะ เขาคิดอยากโทรมา เขาคิดถึงเรื่องราวเก่าๆ เขาคิดถึงว่าตอนที่ห่างกันไป แล้วก็รอคอยอยากให้มาเจอกันนะ เขาอยากบอกว่าอะไรคะ เขาอยากบอกว่าอะไร อืม นะคะ การรอคอยที่แสนจะทรมานนะ มันรู้สึกว่าหาทางออกไม่เจอเลยกับความห่างไกลนะ นะคะ อาจจะไม่มั่นใจนะ บางทีก็แอบนะคะ อ่า แอบ แอบคิดลึกๆว่ามีคนเข้ามาใหม่หาคุณไหมนะคะ คุณยังจะเฝ้ารอเขาไหม คุณยังจะรอคอยไหม หรือคุณยังจะทำ หรือคุณมีคนมาชอบเยอะไหม หรือคุณทำอะไรลับหลังเขาไหม ยังมีความจริงใจไหม ความรักความฝันในจินตนาการครั้งนี้ หรือว่าการคบกันเป็นตัวเลือกหรือเปล่า หรือเขาเป็นตัวเลือกของคุณไหม อะไรแบบนี้นะ นะ เขาอยากบอกอะไรนะ เขาบอกว่ามีพลังงานของ เอ่อ เขาจะนะคะ ไม่ทำอะไรลับหลังคุณแน่นอนนะคะ มีพลังงานของการที่มีความฝัน เออ เขาอาจจะฝันถึงคุณ เขาจะตั้งใจทำงาน จะไม่ทำอะไรให้คุณรู้สึกหนักเหนื่อยใจหรือหวาดระแวงอะไรประมาณนี้นะ ความรู้สึก ความรู้สึกของเขาลึกๆ เขาคิดอะไร ความรู้สึกนะ อ่ะ การห่างไปก็อยากเปลี่ยนแปลงกลับมา การอยากได้กลับมาอยู่ อ่ะ ถ้าใครคนไหนเป็นคู่สามีภรรยาแล้ว ทำงานอยู่ห่างไกล หรือคบหาดูใจกับคนต่างชาติ ต่างถิ่นแดนไกล เขาบอกว่าความเปลี่ยนแปลงเนี่ย เขาอยากกลับไปอยู่ที่บ้านกับคุณ อืม อยากกลับไปใช้ชีวิตมีความสุขด้วยกัน เขาแค่รอคอย แต่เขาก็รู้สึกเสียใจบ้างนะ อาจจะมีคำพูดทะเลาะเบาะแว้งกัน หรืออะไรบางสิ่งบางอย่าง ที่เขารู้สึกเหมือนเสียใจในการพูดคุย หรืออะไรบางสิ่งบางอย่าง อาจจะมีการทะเลาะกันก็ได้ หรือไม่เข้าใจในอารมณ์ความรู้สึกก็ได้ หรือกำลังรู้สึกเหมือนว่าอยู่ห่างไกลแล้วรู้สึกเสียใจ มีพลังงานของความเหน็บหนาวขึ้นมา ห่างไกลนะ ห่างไกลคนรัก ห่างไกลความรักอะไรประมาณนี้ อยากจะกลับมาอยู่ด้วยกันเร็วๆอะไรอย่างเงี้ยนะ เมื่อไรจะได้มาสักทีตอนนี้นะ แค่ได้พูดคุยกันเท่านั้นนะ อยู่กันห่างไกลนะคะ อืมนะ ต่อมานะคะ ทีนี้เรามาดูว่าเขาจะทำอะไรไหมกับความรู้สึกนี้ อ่าเขาบอกว่ารอคอยระยะวันเวลานะ ที่จะประสบความสำเร็จทางด้านการงานการเงิน และเราจะได้มาอยู่ด้วยกันแน่นอน อาจจะมีการมาตกลงมั่นหมายขอแต่งงานนะ เป็นพลังงานอยากพัฒนาความสัมพันธ์ไป มันมีความรักอยู่ตรงนี้ ว้าว โอ้ อันนี้ดีมากเลยอ่ะ เป็นไพ่ที่ดีทุกทุกอย่างเลยนะคะ อืม หกไม้เท้า แปดไม้เท้า The World นะ การ ที่เขาประสบความสำเร็จแล้วนะคะ การคบหาดูใจกันมาอย่างเนิ่นนาน การเข้าใจกันดีงาม อาจจะมีการมั่นหมาย เป็นการที่มันมีความรักอ่ะ อืม นะ มันมีความรัก ในระยะเวลาหนึ่งที่เราคบหากันมาอย่างยาวนาน อาจจะได้ถึงขั้นแต่งงานนะ เพราะมันเป็นความรักพัฒนาความสัมพันธ์ได้เข้าอกเข้าใจอะไรกันมากขึ้นนะคะ มีการปรับความเข้าใจดีงามมากเลยนะ Energy ดีที่ ดีที่หนึ่งนะ มีหน้าไพ่มีพลังงานของชาวราศีธนูนะ กับชาชาชา ชาวราศีธนูกับชาวราศีมิถุนนะ มันเป็นความรักนะ อืม นะ โอเค ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูว่ามีราศีอะไรที่มีอิทธิพลนะ ราศีธนู แล้วก็ราศีพฤษภนะ มีพลังงานของชาวราศีเมษ อืม แล้วก็กรกฎ ตอนนี้มันเป็นพลังงานของคนที่อยู่ห่างไกล มันมีความไม่มั่นใจของคุณทั้งสองคนอยู่นะคะ ในความสัมพันธ์เนี่ยที่ผ่านมาของคุณนะคะ ค่อยๆศึกษาดูใจและเรียนรู้นะ บางคนอาจจะเป็นคนที่ตัวเขาก็ได้หรือตัวคุณก็ได้ อาจจะโฟกัสความมั่นคงความสำเร็จงานเงินให้เยอะมากกว่าความรักนะ มีพลังงานชาวธาตุดินด้วยนะคะ ธาตุดินได้แก่มังกรพฤษภกันนะคะ ประมาณนี้อ่ะ ทีนี้เดี๋ยวขอดูหน่อยว่า ไพ่นะคะ ขอไพ่วิชชี่นะ ไพ่แม่มดนะคะ อืม ขอดูหน่อยนะ สถานการณ์อะไรบ้างนะคะ หรือไพ่จะแนะนำอะไร หรือไพ่อยากจะบอกอะไรคะ ขอดูหน่อย ขอดูหน่อยนะคะ อ่า พลังงานความรักความสัมพันธ์นะคะ ที่ในอดีตความสุขนะ ยังมีความรักอยู่ตรงนี้นะคะ ตอนนี้ตัวคุณนะคะ อาจจะวุ่นวายเกี่ยวกับเรื่องงานเรื่องเงินเรื่องความสำเร็จ ในอนาคตจะได้กลับมาอยู่เป็นของคู่กันแน่นอนนะคะ เป็นความรักนะ พลังพลังงานเดอะมูนมานะ เขาบอกว่า เอ่อ ใต้สำรับเป็นสิบถ้วยนะคะ สิบถ้วยคือการกลับมามีความสุขอยู่กันเป็นครอบครัวนะคะ เอ่อ เขาเป็นความสุขของคุณ คุณเป็นความสุขของเขานะ อย่า อย่าให้อารมณ์ความรู้สึกที่เราอยู่ห่างไกลหรืออ่อนไหว เซนซิทีฟเนี่ย มาทำลายความรู้สึกดีๆที่เคยมีให้กันนะ นะ ให้ให้มั่นคง ให้รู้สึกว่ามีความมั่นคงในความสัมพันธ์นะ โอเคนะ ดีที่หนึ่งได้จบไป อย่าลืมกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะ ดูดวงส่วนตัวหรือจัดเลขมงคล แอดไลน์ ไอ ดี มานะคะ เอาละค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะ ผู้ที่เลือกดีที่ หนึ่งนะคะ สวัสดีค่ะ ผู้ที่เลือกดีที่สองนะคะ คลิปนี้เราจะมาดูพลังงานความรู้สึกของเขานะคะ เขาคนนั้นเป็นใครก็ได้นะ ที่อยากให้เรารู้ตอนนี้นะนะ ความรู้สึกของเขาที่อยากให้เรารู้ตอนนี้นะ โอเค ขอดูพลังงานนะ เป็นการอ่านพลังงานเป็นแบบภาพรวมนะคะ อาจจะไม่สามารถตรงกับทุกคนทุกท่านได้ ก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะ การอ่านพลังงานเป็นการอ่านตามหน้าไพ่เท่านั้นนะคะ อยากได้ความแม่นยำให้ดูดวงส่วนตัวนะคะเพื่อนที่รัก อ่ะ เขาคิดเกี่ยวกับคุณแบบไหน หกดาบนะคะ ตัวคุณอาจจะเป็นคนที่อยู่ต่างจังหวัดต่างถิ่นแดนไกลต่างประเทศอะไรก็ได้ ว้าว เป็นผู้หญิงที่มีความร่ำรวยมีความมั่นคงนะ เขารอคอย คุณห่างไกลออกไปแล้ว คุณพยายามตัดเขาออกไปจากความรู้สึกใช่ไหม คุณเป็นคนที่ใจแข็งใช่ไหม อืม นะ เป็นผู้หญิงที่สวย เป็นผู้ชายที่ดูดีนะคะ มีเสน่ห์ แล้วก็เป็นคนที่เขาเรียกว่า อ่า มีบุคลิกที่ดีที่สง่างาม แล้วก็มีความมั่นคงทางฐานะการงานการเงินด้วยนะคะ แล้วก็เป็นคนที่เขาเรียกว่าพูดจริงทำจริงชัดเจนนะนะคะ เป็นคนที่เก่งคนหนึ่งเลยล่ะนะคะ แล้วก็สามารถเขาเรียกว่าอะไรอะบริหารจัดการชีวิตทรัพย์สินอะไรของตัวเองได้ เป็นคนเก่งคนหนึ่งนะ แล้วก็เป็นไลฟ์สไตล์ที่แบบว่า เขาเรียกว่าอะไรอะโดดเด่นดูดี เป็นมีรสนิยมอะไรแบบนี้นะ โอเค ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูต่อว่าเขาอยากบอกอะไร เขาอยากบอกอะไรคะ เขาอยากบอกอะไร ว้าว ไพ่แปดไม้เท้านะ เขาบอกว่าคิดถึงความรักนะคะ ความสุขที่เคยอยู่ด้วยกัน คิดถึงเวลาที่มีมีโมเมนต์ เวลาที่สวีทด้วยกัน เช่นนะคะ พบปะพูดคุยเจอเจอนัดกันไปดินเนอร์ หรืออะไรบางสิ่งบางอย่างนะคะ บางความสัมพันธ์นะคะ อาจจะมีเรื่องพ่อแง่แม่งอนบ้าง หรือบางความสัมพันธ์ที่เรายัง เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรอะ ต้องอยู่กันไกล เอ่อ เอ่อ อยู่ห่างไกล เออ อยู่ห่างไกลกันนะ เป็นการรอคอยที่จะได้มาพบปะพูดคุยเจอเจอกัน แล้วก็นะคะ เขาอยากบอกอะไร อ่า เมื่อไรจะได้กลับมาพบเจอกัน เมื่อไรจะได้มามีความสุขรอคอยที่จะมาพบเจอ รอคอยที่จะมาเจอกันนะ จะมามีความสุขนะคะ บางสิ่งบางอย่างที่เคยทำด้วยกันนะบางคนก็อาจจะแค่พูดคุย บางคนก็อาจจะมาเจอหน้า บางคนก็มี something wrong ไปแล้ว อะไรแบบนี้ก็ได้นะ เป็นความสุขที่แสนหวานที่เรา บางทีบางความสัมพันธ์อาจจะแบบว่า เอ่อ มีเรื่อง เขาเรียกว่าอะไรอะ มีเรื่องอะไรที่เรายังไม่ได้บอกคนอื่นอะ เออ นะ พ่อแม่ญาติพี่น้องสังคมอะไรก็แล้วแต่ เราอาจจะปกปิดความสัมพันธ์นี้ไว้ บางความสัมพันธ์ก็ไม่ได้บอกใคร เช่น เอ่อ ความสัมพันธ์ที่เหมือนผู้ใหญ่เราอาจจะ เขาเรียกว่าอะไรอะ คุณผู้หญิงอาจจะมีความสัมพันธ์กับคนที่อายุน้อยกว่านะ นะ แต่เราก็มีความสุขดี มีความเข้าใจหรือรักกันนั่นเองนะ แต่ตอนนี้อาจจะอยู่ห่างไกลหรืออะไรก็ได้ ความรู้สึกของเขาลึกๆนะ ที่เขาไม่เคยบอก ว้าว อืม โอ้สิบเหรียญเลย มันมีความสุขนะ มันมีความมั่นคง แสดงว่ามีพลังงาน energy ของการที่คอยช่วยเหลือกันเรื่องงานเรื่องเงินก็ได้นะ อืม มันมีความรัก เวลาที่ต้องห่างกันไปทำให้เขายังนึกถึงเราคิดถึงเราเนี่ยนะคะ Wheel of Fortune นะ การห่างกันไป การจากกันไป หรือการไปเดินทางไปต่างประเทศไปเรียนไปทำอะไรก็ได้บางสิ่งบางอย่างนะ มันเป็นความปรารถนาที่เขายังไม่อาจลืมได้ ยังคิดถึงนะคะ ยังฝันถึงเรานะคะ ยังรอคอยเวลาที่จะได้กลับมาเจอกัน อยากกลับมาพูดคุย ยังอยากยังอยากได้คุณกลับมา ยังอยากอยู่ด้วยกันอีก อย่างเงี้ยนะคะ ไม่ว่าเรื่องการงานการเงินความสัมพันธ์ส่วนตัวอะไรต่างๆเนี่ยนะ เขาคิดถึง อืม มันเหมือนว่ามีอารมณ์เสน่หามาเต็มนะ เป็นสิบเหรียญเนี่ยนะ อยากกลับมาพูดคุย อยากเปิดเผยให้กับคนอื่นได้รับรู้ว่าคุณเป็นความรัก คุณเป็นคนรักนะของเขาอะไรอย่างนี้นะ เขาจะทำอะไรไหมล่ะกับความรู้สึกนี้ อืม เขาจะ action ไหม ขอดูหน่อยสิ action อะไรไหม อ่า เขาบอกว่าตอนนี้เขากำลังทำงานหนักเหนื่อยนะ โฟกัสเรื่องงานเรื่องเงินอะไรก็แล้วแต่นะ อาจจะมีการติดต่อสื่อสารมาก่อนนะ เขาบอกว่าเขาจะทำความสัมพันธ์นั้นให้ดี ไม่ต้องกลัวเขาควบคุมมันได้นะ Emperor มา มีพลังงานชาวราศีเมษมานะ ชาวต่างชาติแน่นอนเลย บางคนอาจจะเป็นเด็กกว่า บางคนอาจจะเป็นคนที่ทั้งบ้างาน เอาแต่ใจตัวเอง ควบคุม control ในความรักความสัมพันธ์นะ เขาบอกว่านะคะ เนี่ยเขาเครียดมากเลยที่เหมือนว่าไม่ได้เจอคุณนะ เขาเครียดนะคะ เขาคิดถึง เขานึกถึงนะ ตอนนี้มีอารมณ์อ่อนไหว sensitive เกี่ยวกับเรื่องความสัมพันธ์ที่เคยมีกับคุณ อาจจะนอนไม่หลับนะ อยากทำอะไรบางสิ่งบางอย่างให้ชัดเจน เขาควบคุมมันได้อยู่แล้วล่ะ คุณไม่ต้องกลัวนะ เขาบอกแบบนี้นะ เขาจะ action แน่นอน The Magician การติดต่อสื่อสารกลับมาแน่นอนนะคะ อืม นะคะ โอเค ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูต่อนะว่า ขอดูนะคำแนะนำจากไพ่นะของแม่มดวิชชี่หน่อยนะว่าจะบอกว่าอะไร ไพ่สี่ไม้เท้า อืม การมีความสุขเป็นครอบครัว การเริ่มต้นอะไรบางสิ่งบางอย่าง ซื้อบ้าน สร้างครอบครัว สร้างฐานะ การคบหาดูใจแบบเปิดเผย หรือการไปปิกนิก การนัดเดทอะไรแบบนี้ก็ได้นะ การมาพบเจอกันที่มีความสุข หรือการวาดสร้างอนาคตด้วยกันที่จะอยู่ด้วยกันจะแต่งงานหรืออะไรก็แล้วแต่ แต่ละคนแต่ละท่านจะไม่เหมือนกันนะ เอาละนะ สี่เหรียญจะสร้างความมั่นคงนะ แต่ลดความแต่ลดอารมณ์ความหึงหวงด้วยนะคะไพ่อยากบอกแบบนี้ เพราะว่ามีความต่าง มีความห่างสีผมสีผิววัฒนธรรมและภาษาได้นะคะ ในความต่างเนี้ยทำให้คุณกับเขาอาจจะไม่เข้าใจกันมากนะ ไม่ไม่เข้าใจ เอ่อบางคนอาจจะพูดอีกอย่าง การกระทำแบบนี้คุณอาจจะเข้าใจอีกอย่าง เพราะว่ามันมีความต่างศาสนาประเพณีและวัฒนธรรมนะ อาจจะเป็นพรหมลิขิตก็ได้กับคุณกับเขาที่ทำให้เขากับคุณนะ ได้มีความรักครั้งนี้นะ มันเป็นความรู้สึกที่เหมือนว่าไม่เอ่อไม่สามารถแยกจากกันไปได้ อาจจะพบเคยเจอกันมาแล้วในอดีตชาติอะไรก็ได้ จะได้กลับมาครองคู่รักกัน แต่จะต้องลดทิฐิหรือเรียนรู้ที่จะเข้าใจนะคะ การกระทำของอีกฝ่ายหนึ่งให้ให้มากให้มากกว่านี้นะคะ บางทีมันอาจจะไม่เป็นไปตามอย่าง เขาเรียกว่าการติดต่อสื่อสารหรือภาษาอะไรอย่างเงี้ยที่มันมีความที่เราไม่เข้าใจความห่างวัยก็ได้ หรือสีผมสีผิวภาษาวัฒนธรรมอย่างเงี้ยมันไม่เข้าใจกันวัฒนธรรมมันต่างกันนะคะเนาะอืมนะโอเคนะในดีที่สองก็ได้จบไปนะขอให้มีความสุขในการชมคลิปนะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้หมอแจน ที่สำคัญนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วย เวลาที่มีคลิปใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดในการชมคลิป ดูดวงส่วนตัวหรือจัดเลขมงคลนะคะ ไม่ว่าจะให้คนรักเก่าติดต่อกลับมาหรือเสริมดวงการงานการเงินนะคะ ในความสัมพันธ์ก็แอดไลน์ ไอ ดี มาได้นะคะ รายละเอียดหมอให้ไว้ใต้ description หรือใต้คอมเมนต์นะคะ ขอบคุณมากๆดีที่สอง ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ผู้ที่เลือกดีที่สามนะคะ ความรู้สึกของเขาที่อยากบอกให้เรารู้ตอนนี้นะ ความรู้สึกของเขาคนนั้นอ่านตามหน้าไพ่นะคะ ความรู้สึกของเขานะ อ่าขอดูเขาคิดกับคุณแบบไหน โอ้ คุณเป็นคนเก่งนะ ทำงานเก่งเข้มแข็งอดทนนะคะ ฟันฝ่าอุปสรรคต่างๆได้นะคะ บางทีนะ ตัวคุณรู้สึกเหมือนว่า อ่า เขาเรียกว่าอะไรอะ เขารู้สึกเหมือนว่าคุณปิดกั้น หรือคุณยอมแพ้ในความรักความสัมพันธ์ คุณไม่ให้โอกาส คุณไม่ให้โอกาสพัฒนาความสัมพันธ์เลย คุณปิดกั้นเขาทุกทางเลย โอ้ ทั้งๆที่เขา เขาทักหาคุณก่อน เขาชอบคุณก่อน เขามีความรู้สึกดีๆต่อคุณก่อนนะ เออ เหมือนเขาปิ๊งเราก่อนนะ แต่เรารู้สึกเหมือนว่าปิดกั้น มีพลังงานปิดกั้น มีพลังงานที่อยากจะไม่อยากไปต่อกับเขาอ่ะ เออ นะ คิดว่า อืม ฉันอยู่คนเดียวได้ ฉันไม่อยากมีความรัก ฉันเคยผิดหวังความรักมาอะไรก็ได้ เขาอาจจะมองคุณแบบนี้ เป็นคนเก่ง เป็นคนที่เข้มแข็งดูแลตัวเองได้ ไม่ศรัทธาเกี่ยวกับเรื่องความรักความรู้สึกหรือความสัมพันธ์ก็ได้นะ เขาคิดแบบนี้ อ่ะ ดูหน่อยว่าเขาอยากบอกอะไร อ่ะ เขาอยากบอกว่าอะไร โอ้ my god The Empress อะ รู้สึก ดี หนึ่ง ดี สอง และ ดี สาม ทำไมตรงนี้ได้ Empress ตลอดเลย ถ้าท่านที่เลือก ดี สาม ลองไปดูพลังงาน ดี สอง และ ดี หนึ่ง นะ อาจจะมีพลังงานที่เกี่ยวข้องกันนะ เหมือนว่าเขามอง เอ่อ เขาอยากบอกอะไร เขาอยากบอกว่าเขาอยากเลือกคุณ เขาเลือกคุณ คุณเป็นความสุข สามถ้วย Empress คุณเป็นคนที่ดี จิตใจดีงาม อารมณ์ หน้าตา ความรู้สึกที่เขามองคุณ มันเหมือนกับผู้ชายคนหนึ่ง หรือผู้หญิงคนหนึ่งที่มองคนรัก เป็นสิ่งที่ดีงาม เป็นความสุขของเขา เป็นมิตรภาพอะไรแบบนี้นะ อ่า แฮงแมน เขาบอกว่าเขารอคอย เขารอคอยความสุข ความรัก หรือผู้หญิงผู้ชายที่เขาปรารถนาในใจ เขาไม่เขาคุณปิดบัง เอ่อ เดี๋ยวนะ คุณพยายามเหมือนไม่รับ energy ของเขา หรือปิดกั้นความรู้สึกของตัวเอง บล็อกพลังงานที่เขามีไมตรี ยื่นไมตรีให้คุณ เขาไม่ได้มาเล่นๆ อ่ะ เขาบอกว่าเขาไม่ได้มาเล่นๆนะ อ่ะ เขามาจริง เขามาเต็ม อ่ะ เขามาจริง เขามาเต็มนะ แปดเหรียญ สิบไม้เท้า เขาบอกว่าเขาจริงจังนะ นะคะ เขาอยากพัฒนาความสัมพันธ์นะ เขาไม่ได้อยากให้คุณหวาดระแวงในความสัมพันธ์ในความรู้สึกนะ เขารอคอยคนนี้มานาน อ่ะ The Chariot เขาอาจจะบอกว่า บางคนอาจจะเป็น ราศีกรกฎ ทหารตำรวจวิศวกรคนในเครื่องแบบอะไรก็ได้ เขาบอกว่าเขาอาจจะเป็นคนที่แข็งแข็ง อาจจะพูดไม่เก่ง อาจจะพูดไม่หวาน แต่มีความจริงจังชัดเจน มีความเข้มแข็งนะ อืม เขาบอกแบบนี้ เขาอาจจะเป็นคนที่บ้างาน อาจจะเลือกงานก่อน ทำนู่นทำนี่หรืออะไรก็แล้วแต่ ไม่ให้คุณหวาดระแวงในความรู้สึก โอ้ my god ดีงามมากเลยนะ เอาล่ะ ทีนี้เดี๋ยวมาดูว่าความรู้สึกลึกๆ ความรู้สึกลึกๆที่เขา ความรู้สึกลึกๆที่เขาอาจจะเป็นคนปากหนักไม่เคยบอกก็ได้ คำพูดบางคำพูดมันอาจจะพูดยาก สำหรับผู้ชายหรือผู้หญิงบางคนไม่แสดงออก ทำนิ่งๆเฉยๆดูเหมือนเย็นชา ทีนี้เราจะมาล้วงลึกในใจว่าความรู้สึกลึกๆของเขา ว้าว สิบถ้วยนะคุณ สิบถ้วยนี่คือมันเป็นความรู้สึกที่ได้พูดคุย มีอะไรก็ได้หรือไม่มีอะไรก็ได้ หรือเขาพูดคุยก็ได้ เขาเห็นหน้าคุณเห็นรูปคุณเห็นอะไรก็ได้ ต่างๆเนี่ยมันเป็นความสุข มันเป็นความรู้สึกแสงสว่างในใจที่ขึ้นมา ความสุข คุณนึกถึงความสุขออกไหมว่าเราเห็นหน้าเขา เขาเห็นรอยยิ้มคุณ เขามีความสุข เขาสุขใจที่ได้คุยได้อยู่ใกล้ หรือบางคนอาจจะพบปะพูดคุยได้อยู่กินนอนหรืออะไรก็แล้วแต่ มันเป็นความสุข ความสุขสุดยอดอะไรแบบนี้ ความสุข ความสมหวัง ความปรารถนา อยากได้สัมผัสนี้อีก อยากได้กลิ่น อยากได้อยู่ใกล้ อยากได้ อยากอยู่ด้วยกันทุกวัน อยากตื่นเช้ามาเจอกันทุกวัน มันเป็นความสุขที่เขาไม่ได้อยากได้จากใครอะไรแบบนี้ อ่ะ อ่ะ สี่ดาบ อ่ะ มันมีอารมณ์ อ่า มันมีอารมณ์ความรู้สึกความปรารถนา แต่ตอนนี้พลังงานมันเหมือนทำอะไรไม่ได้หยุดนิ่งไปนะคะ เขาบอกว่ามันมีความปรารถนาที่อยากจะกลับมาอยู่แบบชัดเจนอะ แล้วก็วางแผนการในอนาคตเช่น เก็บเงินแต่งงานมาอยู่ด้วยกัน ทำงานสร้างฐานะนะ ให้มันเป็นปึกแผ่นนะ ขยายกิจการหรืออาจจะทำงานหนัก หรืออาจจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนยศเลื่อนตำแหน่ง เพื่อเก็บเงินวางแผนในอนาคตเพื่อจะได้แต่งงานกับคุณนะ นะ คุณ คุณใจอ่อนไหม คุณจะยอมไหม แบบนี้มันเป็นไพ่เหมือนของการงอนง้อ ขอความรักอะไรประมาณนี้ว่าจริงใจจริงจังนะ อะไรอย่างเงี้ย เออ เหมือนว่า แต่จริงๆมันเป็นเหมือนว่าเขารู้สึกว่าคุณอาจจะกลัวความรัก เคยผิดหวังเสียใจมา ยังไม่ต้องการเหมือนเจ้าสาวที่กลัวฝนอะไรประมาณนี้ energy ของไพ่นะ อืม โอเค ทีนี้เดี๋ยวมาดูต่อนะ เขาจะทำอะไรไหมนะ เขาจะทำอะไรไหม เขาจะทำอะไรไหมกับความรู้สึกนี้นะ อ่า The World เลยนะ The World ก็คือความสมบูรณ์แบบการได้แต่งงานนะ เร็วๆนี้แหละเขาจะต้องทำอะไรบางสิ่งบางอย่างนะ เป็นแบบสายฟ้าแลบเลย เหมือนเขาอยากจะมัดมือชกคุณเลยอะนะ Tower นะ King ดาบนะ สองดาบ การติดต่อสื่อสารการพูดคุย เขาจะต้องตัดสินใจเองนะ นะคะ เขาบอกว่าเขาไม่อยากจะโสดแล้ว อืม เหมือนเขาอยากจะแต่งงานแหละ สิบเหรียญ อาจจะมีการแต่งงานมั่นหมาย เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรอะ มีการพูดคุยกันเรื่องสินสอดอะไรแบบนี้แหละ อืม นะ สายฟ้าแลบเลย ต้องระวังนะ บางคนอาจจะกลัวเกี่ยวกับเรื่อง เออ คุยกันไปเรื่อยๆก่อน ยังไม่ได้ตัดสินใจ อาจจะเคยผิดหวังเสียใจเกี่ยวกับเรื่องความรักครั้งเก่า แล้วบางทีคนนี้เข้ามาแบบสายฟ้าแลบ สายฟ้าแลบ แบบลุกหนักมาก อยากพัฒนาความสัมพันธ์นู่นนี่นั่นไปนะ เขาไม่อยากโสดแล้ว เขาอยากใช้ชีวิตแบบตื่นมาตอนเช้าได้เจอเราอย่างเงี้ย คบพบปะพูดคุยอะไรอย่างนี้นะ อืม สิบเหรียญกันอยู่เป็นครอบครัวที่มีความมั่นคง มีเงินทอง มีเงินทองรองรังอะไรแบบนี้นะ มีเงินทอง มีความสมบูรณ์ มีลูกอะไรอย่างนี้นะ มีครอบครัวที่อบอุ่น ในภาพเป็นไพ่ผู้หญิงของการที่ทำอาหารหรือทำอะไรบางสิ่งบางอย่างที่จะให้สามีหรืออาจจะมีลูกก็ได้นะคะ อ่า นะ การอยู่เป็นครอบครัว สร้างครอบครัว ไม่ได้อยากโสดอีกต่อไปแล้ว อืม อยากจะแต่งงาน เขาไม่อยากมีความรักหรือความสัมพันธ์ที่มันเป็นแบบชั่วคราวฉาบฉวยอะไรแบบนี้เขาเอาจริงนะ เออ บางทีบางคนอาจจะคิดว่าเขาอารมณ์มาเหมือนเพย์บอยอะไรหรือเปล่า เราไม่มีความไม่มั่นใจอะไรแบบนี้ก็ได้นะ Energy ไพ่ของดีที่สามเนี่ยรู้สึก จะออกมา จะออกมาประมาณนี้นะ คือดีนะ อืม ทีนี้เดี๋ยวมาขอดูหน่อยว่า <coughs> ขออภัย อืม ไพ่นะ ไพ่แม่มดนะ อยากบอกอะไรกับดีที่สามนะ อ่า เดี๋ยวดูนิดนึงนะ อ่ะ แสดงว่าดีใจด้วย congratulation นะ การประสบความสำเร็จ การประสบความสำเร็จทางการงานการเงินการเรียนการจบอะไรบางสิ่งบางอย่าง หรือประสบความสำเร็จทางด้านชีวิตรักครอบครัวอะไรก็ได้นะ ยินดีด้วยนะ อ่ะ ไพ่ The Chariot ขึ้นมาถึงสองใบนะ เขาบอกว่า คุณกำลังวิตกกังวลหรือเปล่านะคะ เกี่ยวกับเรื่องผู้ชายคนนี้นะ วิตกกังวล มีอารมณ์เซนซิทีฟ ไม่แน่ใจ ไม่มั่นใจในตัวเขานะ Chariot นะ อาจจะมีการเดินทางมาหาเนี่ยแหละ ทหารตำรวจวิศวกรคนในเครื่องแบบ อาจจะมีการเดินทางมาหา Justice นะ การตัดสินใจ การตัดสินใจ มีการ การตัดสินใจใช้ชีวิตก็ได้ การตัดสินใจแต่งงานจดทะเบียนสมรสหรือ ใครบางคนที่เขาเรียกว่า เอ่อ ถ้าเป็นเรื่องราวในอดีตเหมือนว่าเราพยายามจะปัดคนนี้ออกไปจากความสัมพันธ์ เขาอาจจะมีคนของเขาหรือเขาอาจจะยังไม่ได้หย่าหรืออะไรก็ได้ หรือเรารู้สึกเหมือนว่าเราจะเป็นคนที่ในความลับไหม เป็นคนที่ตัวรองหรือเปล่านะ มันจะมีการตัดสินใจทำอะไรบางสิ่งบางอย่าง เขาจะให้ความชัดเจนกับเรา หรือเขาอาจจะโสดอิสระนะ ตัดสินใจหย่ากับคนอื่นเรียบร้อยแล้ว ถึงมาหาเราอะไรแบบนี้นะ อืม ขอเปิดเพิ่มให้อีกหนึ่งใบ การเริ่มต้นบางสิ่งบางอย่างที่กำดีที่มันมีพลังงาน passion มี เอ่อ ความ เขาเรียกว่าอะไรอะ การเริ่มต้นที่ดีงาม การเริ่มต้นที่สวยงามนะ คุณไม่ต้องกลัว บางทีคุณกำลังกลัวเกี่ยวกับเรื่อง มันเหมือนดีที่สาม คุณกำลังกลัวพลังงานความรู้สึกหรือกลัวความสัมพันธ์ที่มันในอดีตอะ มันติดมาในความรู้สึกของคุณ เวลาที่คุณกำลังจะเจอใครที่แบบลุกหนักมากอะไรอย่างเงี้ย คุณก็เลยเหมือนตั้งตัวไม่ทัน รับไม่ทัน เหมือนเจ้าสาวที่กลัวฝนอะไรประมาณเนี้ย เหมือนบางทีคุณผู้ชายก็อาจจะคิดว่า เอ้ย ผู้หญิงคนนี้มายังไงอะไรแบบเนี้ย อืม อาจจะกลัว หรือบางทีมันเป็นความรวดเร็วที่เข้ามาไม่ทันตั้งตัว เราก็เลยไม่มั่นใจ เราก็เลยรู้สึกคิดวิตกกังวลอะไรประมาณนี้ก็ได้นะ ถ้าเกิดท่านใดที่เลือกดีที่สามนะ ถ้าเกิดว่า เอ่อ ไม่มั่นใจนะ เวลาที่เราอ่านพลังงานหน้าไพ่เป็นแบบภาพรวมก็ให้เสียเงินค่าดูดวงแบบพูดคุยกับหมอแจน ห้าร้อยเก้าสิบเก้าบาท เป็นการดูดวงส่วนตัวแบบพูดคุยนะคะ จะได้ความ เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรอะ ได้ความชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะ นะคะ การดูดวงส่วนตัวหรือการจัดเลขมงคลเสริมดวงความรักการงานการเงินนะคะ หรือให้คนรักเก่าติดต่อกลับเนี้ยก็สามารถแอดไลน์ ไอ ดี มาได้นะคะ รีวิวในช่องชุมชนต้องขอบคุณสำหรับคนที่มารีวิวนะคะ แล้วก็ขอบคุณมากๆสำหรับการเข้ามาชมคลิป การติดตามช anel ของหมอแจน ขอให้มีความสุขทุกท่านนะคะ ผ่านพ้นอุปสรรคอะไรต่างๆนะคะ แล้วก็ให้พบเจอคนที่นะคะ คุณรักเขาเขารักคุณประสบความสำเร็จความรักที่ดีงามนะ อย่าลืมกด Subscribe หมอแจนด้วยนะคะ กดไลค์แล้วก็คอมเมนต์พูดคุยด้วยความสุภาพ กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ เวลาที่เรามีคลิปดีๆ จะได้ไม่พลาดในการรับชมคลิปใหม่ๆ คลิปนี้หมอแจนไปก่อน ขอบคุณและสวัสดีค่ะ